To Arena of Valor.
อ้าวว้าวว้าวไอสัตว์ว้าวว้าวว้าว <laughs> ตายหาซะมึงอ่ะ <laughs> ว้าว
Those poor souls.
มาดิมาดิ ถอยถอยถอยโอ้โหใบใบโดนห้าป่ะ ไปติดพิษป่ะเฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน โอ้โหไม่น่าอ่อนอัวเลยว่ะ
Have been defeated. An ally has been defeated.
แล้วก็ได้คืนตัวหนึ่งก็ยังดีว่ะ จริง
An enemy has been defeated.
ไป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 ตีไปตีช่วยเขาหน่อยดิ
An ally has been defeated.
เขาเก่งกล้าโลมจริงด้วย นะฮะ
An enemy has been defeated.
ผมไม่สี่นะถ้าผมถ้าผมสี่อ่ะ ผมอันนี้แล้วเมื่อกี้น่ะ
Enemy ultimate.
Those poor souls.
เราเสียเปรียบอยู่เล็กน้อยนะฮะไม่ได้ถึงกับมากเนาะเล็กน้อยแค่เล็กน้อยนะครับ
Shut down.
เอาวะ
This should be fun. <laughs> You can't escape.
เอาสิใครเจ็บกว่ากันมาดิ ใครเจ็บกว่ากันมึงมา ดึงมาโอ้โหดึงไม่โดนว่ะ ไอ้เชี่ยทางเข้าแล้ว อ้าวได้เหมือนกันแหละเอามาดิ ไม่ตายฟรีอย่างน้อยก็ไม่ตายฟรีอ่ะ
An enemy has been defeated.
อาเลียนตายอีกแล้วว่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยสวยว่ะไฮยาเตะสวยว่ะ
Onslaught.
เอาแล้วไฮยาเตะกวนสลัดแล้วมึง ระวังตัวไว้ดีๆ
Double kill.
เจ็บเหมือนกันแหละมาดิมาดิมา มามาดิ
Let's do this.
ห้า เร็วๆสี่
An ally
<laughs> Yeah, boy.
An ally has been defeated.
มันลงมาไม่ดูถอยเลยไอ้คุณตีคุณตีลงไปข้างบนเลยไม่ต้องลงมาข้างล่าง ไม่ต้องลงมาช่วยไม่ต้องลงมาช่วยอยู่ข้างบนเลย
They can't handle this.
Ultimate is not ready.
เฮ้ยเขาป้อมหูเน็ตหาย อ่าเอ้ย มาดิเอาเน็ตหายแล้ว เน็ตเนาะเน็ต
Those poor souls.
หาเน็ตเอ้ย
You have defeated an enemy.
โอ้เน็ต ดึงมาหน่อยดิคุณตีดึงมาหน่อยดิ เอาให้แม่นดิ
This should be fun.
ดึงมาดึงมาเอามันแม่นเอามันแม่นดึงมาดึงมาแม่นเอามันแม่น
Dizzy, you can't escape.
An enemy has been defeated. Shut down.
อันตีอันตียังอันตียัง โอ้โหอาเลียนกู
Ultimate.
กูอุตส่าห์ฝากความหวังไว้กับมึง อ่าเอ้ยกูนึกว่ามันจะ
Enemy double kill.
Ultimate is not ready.
ให้เคลียร์กลางก่อนก็ได้มั้ง
An ally has been defeated.
Kratos has been defeated.
อุตส่าห์ฝากความหวังไว้กับมึงเลยนะอาเลียนเนี่ย
Osmila Subishu Zananta Chorin.
Your tower has been destroyed.
On my way.
อืมเกือบตาย เราก็เกือบตายมันก็เกือบตายนะเมื่อกี้ หน่อยเดียวเองวะ ไปล่างล่างอ่ะอืม
Rally! Keep an eye on
อืม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
This should be fun.
มันไม่มาว่ะ
Don't gonna hurt.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
On my way.
An enemy has been defeated.
เอาดิมึงห้าวเหรอห้าวเหรอ
Sure. You're so dead. Don't move on.
An enemy has been defeated.
On my way.
Retreat!
Sure.
Nice.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
เอาว่ะสวยว่ะ จังหวะอ่อนอัวจังหวะนี้สวยว่ะ ที่นิ่งนิ่งไปนี่ไม่ใช่อะไรหรอกตั้งใจเล่น
Let's do this. Sure.
An enemy has been defeated.
Kratos has been defeated.
เฮ้ยเกือบตายว่ะ
Your team has destroyed a tower.
มาดิ
Your team has destroyed a tower. Your
Hello, motherfucker.
team has destroyed a tower. Ultimate.
ต้องเล่นอย่างเงี้ยฮะต้องเล่นดักเนาะ ถ้าไม่เล่นดักเราไม่ได้หรอก เช็ค map ด้วยเพื่อนเช็ค map ด้วยโอ้โห roam เราสุดๆสุดในด้านไหนอะ ต้องถามก่อนนะ roam เราสุดสุดนี้สุดในด้านไหน เอาแม่นๆนะคุณตีดึงแม่นๆหน่อย ดึงมามันตายเลยนะเนี่ยจริง
Those poor souls.
Surprise, motherfucker.
Don't this is gonna hurt.
Ultimate. Double kill. Ultimate.
Shut down.
มาดิ มาดิ
An ally has been defeated.
มาดิ มาดิ มาดิ
Enemy double kill.
มาดิ อื
Onslaught.
ม มาดิ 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 โอ้โห ไม่มาว่ะ
Your team has destroyed a tower.
มันไม่ มัน ไม่กล้ามาว่ะ
Should be fun.
โอ้โห ไม่กล้าเข้าหาวีล่าเลยอ่ะ จริง มาดิ มาดิ เฮ้ย คุณตีมาดึงหน่อย คุณตี ตีมาดึงหน่อยแล้ว โอ้โห ดึงได้ใจมาก อืม เกือบตาย อืม เกือบตาย
This is gonna hurt.
Bloodbath. Double kill.
เอาไงล่ะ เอาไงเล่า
Don't move. You
An ally has been defeated.
เอาไงเล่า เอาไงเล่า
for mercy.
เอาไงเล่า
Triple kill.
เอาไงเล่า triple kill ไงมา ว้ายเฮีย
โหยหาความรักความเมตตา
ไอ้ห่า
Keep an eye on.
อุตส่าห์คุยห่าเอ้ย กูตายเฉยเลย อุตส่าห์คุย คุยโม้อวดๆอย่างนั้นแหละ จริง
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
วันเดอร์มัน ulti ไอ้กด อันนี้แล้ว ulti ได้เลย มัน ต้องไล่ไม่ต้องไล่นานขนาดนั้นเลยเหรอ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเท่ว่ะวันเดอร์
On my way. Kratos has been defeated.
On my way.
Rally!
An enemy has been defeated. Double kill.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ดันกลางดันกลางดันกลางไปเลยไปเลยไปเลย
An enemy has been defeated.
จบป่ะจบป่ะ จบดิจบดิ โอ้โหคุณตีนี่มาแบกจริงๆนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
อืมแล้วไม่ได้คุณตีมาแบกเนี่ยไม่จบไหมเนี่ย ดูดิโอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ ไปดึงยันป้อมอ่ะ วีล่าเกมนี้ต้องมาแล้วว่ะ วีล่าเกมนี้ต้องเอ็ดอันนี้แล้วอ่ะต้องเอ็ดตัดคลิปแน่นอนเนี่ย